อ่ะแมว ไงแมว รับบิบงานวิ่งครับผม งานที่สิบเอ็ดของผม งานสิบของภรรยาครับ คุณโอครับผม ระยะหกกิโลด้วยกันทั้งคู่ครับ ชูเลขปิ๊บดิ
เขาไม่มี ซิปขาดอะ
เอาไม่มีติ๊บอ่ะ
มัดยาง
ได้บิบมาแล้วครับผม หมายเลขสิบเอ็ดกับสิบสองครับผม พรุ่งนี้ครับ ในไร่ครับ วัดในไร่ จังหวัดระยองครับ ที่ เพครับ ที่บ้านเพ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ แอล เค ที ลู่กลางทีมครับ บายพาสรันนิ่ง จันทบุรีครับ สิบเอ็ด กับ สิบสอง ครับผม ระยะ หก กิโลเมตร ไม่รู้ระยะเกินหรือเปล่านะ ถ้าเกินก็น่าจะหกเศษๆครับ มีสองอย่างไม่เกินก็ขาดครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ งานแห่งนี้ออกปีด้วย